การหว่านแหนะครับผมบรรยากาศป่าน้ำแดงครับ EP 2พี่น้อง EP ที่แรกกะผ่านไปแล้วครับผมนี่ EP 2ครับพี่น้องครับใส่ครับผมเบิ่งแน่ผลงาน ผลงานผลงาน ผลงานผลงานบ่คักมาเนี่ยพี่น้องครับบู๊ยพวกครับนี่ครับ อ่ะมันครับผม ออกกล้องมานี่ผู้เบานี่ เอาครับผมเบ้ยเฮียนี่กระจังพี่น้องเอา พอได้ปิ้งให้ลูกไปโรงเรียนเพิ่นว่า
เอาว่ามันกลับบ้านแล้ว
เอา ยังบ่กลับผมไปไทยอันพุ่นครับ
สหัสขันธ์มือนั่น
นี่
ครับผม
แค่มือนั่น
บู๊ยเฮียนี่กระจัง ครับผม
สหัสขันธ์ไอ้ค่ะแค่มือว่านมือก้อนนี่
โอ้วันน้ำแดงนะครับผม คักเดี๋ยวจะไปทางสขันกระจังกันนี่ก็บ่แพ้กันนะครับนี่พี่น้องบ่ครับนี่ เบิ่งแหเบิ่งแหนี่เบิ่งแหนี่พี่น้อง
เบิ่งตีนเจ้าได้ไปเหยียบหอยได้
ครับผม <laughs>
ผู้ใดสนใจเด้อ2,000เด้อแหดัง
ครับผม เอา ใช่ละใช่ละผู้ใดสนใจ
ขายพวกปลา
ป้าดเหียเรามาหมันแต่เจ้าสิย่างไปเสื้อกับน้ำเจ้าอยู่นี่ พี่น้องนี่ครับผมยังบ่แบบใส่อยู่พี่น้องยังอยู่กับพี่น้องนะครับผมในการหาอยู่หาอยากหาอยู่หากินนะครับโอ้ยสมโอ้เหียเราสมอีหลีตัวเนี่ย
มันสมสีมันเลยสีมันงาม
ป้าดชอบบอกนี่บ่ครับ
ปลามักสีสีเด้อบอกเขาเจ้าเนี่ยผู้อยาก๊ได้
บู ยครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เหียนี่เท่าไหร่ก็นี่2,000ความป่า
ความปลา
พี่น้องเพิ่นว่าสูตรใส่แหสีนี่นะพี่น้องเด้อว่าท่านป่าจังมักว่าท่าน ป่าสิเลี้ยนเขาส้นมันมาเป็นอันเหอะหนามันบ่
ครับมันมักเลย
โอ้ยแม่นอีหลีเด้อพี่น้องนี่ โอ้คันสีดำมันก็สิเป็น
คนบ่มักนะมันทึบ
มันถือพดเนาะคัน
โอ้ยเป็นตาย่านเนาะ
บัดหาคนคือมักแท้
แต่เฮาก็ยังมัก
มองได้ขึ้นหลืบขึ้นดำขึ้นแนงหมุนเข้าไปแท้
บ่ มัก
เนาะ
ขาวๆอยู่แต่ว่าอันนั้นมันบ่เห็นนำ
โอ้ยมันหมุนบ่เด้คันว่านั่นสีดำอันนี้ ป่าสิคิดว่าเป็นเหอะอีหลีเลยพี่น้องนี่
พ่นเลย
มันเลียนเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวตาไฟ
เอาโอเคพี่น้องครับไป รุ่นกันไปครับนี่เฮียนี่กระจังคือกันนะครับ อีที่ต่อไปครับพี่น้อง
หมดได้ชั่วโมงนึงนะครับนี่
นี่นะครับผมเนี่ย
ครับหมดชั่วโมงนึงเพิ่นได้แล้ว
มันเป็นกันปลดเถอะบ่
หมดน้ำหมดปลาน้ำกันครับ
โอ้ โอ้ ผมโดนเปิดปลดตะป่าเอาพี่น้องเอารุ่นกันไปครับผม นี่ครับผมการรุ่นกันไปนี่ครับบรรยากาศนะครับอยู่ห้วยกองซีครับพี่น้องสามารถสั่งอาชีพสั่งรายได้และก็ให้การหาอยู่หากินนะครับพี่น้องครับเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวนะครับเหลือนั่นก็แบ่งปันพี่น้องกันนะครับผมนี่ครับ พ่อถือว่าโอ้สีน้ำเงินมันก็มักตัวนี้พ่อ
ใช่อยู่
มันมักแต่สีม่วงไหมครับพี่น้อง ป้าดพ่อ
ใช่อยู่ใช่อยู่
เฮียได้เฮียได้เฮียอย่างเฮียเอ็นเฮียเอ็นบ่ มันว่ามันเถอะเนาะพ่อเนาะ เอาก็ดีเถอะ เอาครับผม เอา อันนี้เด็ดบทพอสมองปะนี่บท3คนนี่
หมดจากนาทีหนึ่งอยู่แล้ว
โอเค <laughs> นี่ครับผมเอาบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แถวบ้านแถวนี้ก็พอได้อยู่ได้อยากนะครับนี่ พอได้ทำมาหากินนะครับเพชรปลาแดกเนาะพอได้กินนะครับ โอ้โหเลี้ยงปลาแดกนี่ขาดพอได้เด้พี่น้องเห็นแนวกินนี่เด้อ ขาดพอได้ก็แม่นปลาแดกนี่เด้อพี่น้อง สิตำบักหุ่งกับปลาแดก นะครับเฮ็ดแนวกินบางอันก็ใส่ปลาแดกเลยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ นี่ก็สิมันสิเหลือขั้วเหยียบตากแดดก็สิเป็นปลาแดกตัวนี้พี่น้องนี่ เฮ็ดปลาแดกว่าเธอกินว่าเธออยากนะครับ เฮ็ดปลาแดกแก้วเฮ็ดแก้วบองมานี่โอ้มีเมื่อยหลายล่ะนะครับ กับข้าวฮ้อนๆนี่จำเบ้ๆลงไปเอ้ย ครับ พุ่นครับเฮียน <laughs> เราไปใส่หนีตกสไปพุ่นแล้วเว้ยอยู่ใต้นะ <laughs> เอานี่ครับผม รุ่นกันไปรุ่นกันไป ไปไทยอันสะดุ้งอยู่สะดุ้งก็ถือดีๆนะครับมื้อนี้นะครับ เฮาไต่ลงไปมันก็มีเห็นมีห่วยบ่ฟ้านี่ไต่ลงไปเขาเจ้าก็ มันสิ
หวยลงหอดเปล่าแล้วครับ
ไปฮอดเปล่านะครับมันบ่
หอดเปล่า
อ๋อมองอันเปล่ามองประเทศเฮ็ดอันแนวกันไว้น่ะบ่เฮ็ดเคลื่อนไว้น่ะบ่ ว่ามันไหลลงไปพุ่นบ่ครับ อ๋อ ไหลลงหนองหานพี่น้องเด้อน้ำนี่ครับนี่ ไหลจาก ทางพุ่นครับนี่ ลงมาพี่ลงมาสู่ หนองหานบ้านกลุ่มภาวะเอื้อนเป่า นะครับเป่าบ่แม่นลำเป่านะบ่แม่นเขื่อนลำเป่าได้มองจะเป็นเป่านะครับ สีเขียวกับมักพี่น้องสีเขียวอู้ยคืองามเดี๋ยวเรารุ่นเขารุ่นไหมลงน้ำไหมผมเนี่ย โอ้ยปลารุ่นขึ้นมางามหลายว่าหันบ่ทัน เอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยลมน้ำลมน้ำแหเขียวกับหมานคือกันนี่พี่น้องเด้อนะครับนี่ เอา โอ้แหสีน้ำเงินแหเขียวแหม่วงถือดีนะครับ
งานต้อง
แหดำไม่ได้แหดำ เห็นบ่แหดำผมว่าแล้วมันสิว่าสู่แหสีนี่ เห็นบ่
มาสู่แฮสี
ไปย่อมไปย่อม
ยอมสีม่วงเหรอ
เออ เตี้ย แม่นบ่ แต่ว่าหม่องดำๆมันแล้วเตี้ยมันบ่เรียกผู้ชายหมุนอย่างเดียวเด่นบ่ ถุยอย่างเดียวเลยบ่สนแต่ว่าสิเฮอะแต่ว่าสิหกแต่ว่าหกก็หมุนอย่างเดียวสีดำๆนี่เอา เอามักเป็นแนวครับมันเป็นแนว ว่าครับนี่ครับโอ้ยเฮียนี่เป็นไง
เนี่ยดำยังครับ
นั่นเห็นบ่นั่นมาแล้วมาแล้วเฮียดำเฮา
จะไปยอมด้วย
เป็นงามเพื่อกันนี่ก็ได้
นี่ยอมมันยังหมันกว่านี่
โอ้เอา มันคิดว่าเป็นเธอนะครับสีเขียวของฉันมันบ่มันคิดว่าเป็นหญ้า อีหลีเด้อครับพี่น้องมันเป็น ครับมันเป็นมันว่ามันหญ้าเด้ป่าก็แล่นส้นอยู่เด้อครับ เห็นอยู่ดีครับนี่บนครับเหียเราเนี่ยไหมพุ่นไหมสีเขียวไหม บนในเหียขาวโอ้เหียสีนี่ก็ขึ้นน้ำอยู่เด้อก็เอา กระเถือกอยู่นี่ ครับนี่เอาตีตัวงามๆนี่ครับนี่อุ้ยครับเหนียว มันครับ
บ่ต้องเลย
ดี โอ้ไปย้อมสีเขียวพ่อ <laughs> ไปย้อมสีม่วง
เหยียบปลาพอดีว่าหัน
หลายตัวละมาไกลๆได้สิมาตุผู้อื่น
โอ้ย
โอ้ยโดดอยู่
ครับ โดดออกแล้วบ่ครับ
คุณโดดถึงสะดุ้งมันไหมครับ
ฮะ โอ้ยโทรศัพท์ก็เปียก
แหเขียวมัน
หลวงพ่อลากมาเนี่ยเห็นจะบาทนี่
แหห่างแหห่าง ปานใด บ่ถือบ่ถือแหห่างแหห่าง
เอา
ผมมาแหห่างลง
โอ้แหงลงบ่โอ้แหงกระเด้งตัวงามอยู่ครับผมเอา โอเคครับผม แหนี่ก็พอได้ปิ้งนะครับผม
ปิ้งอยู่พอได้ปิ้งอยู่แม่ดำ
เอาครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้อง เอาลุ้นกันไปครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้องนะครับอยู่นี่ก็คือไม่ได้เป็น ที่ หมายที่ รถอีหยังนี่เหยียบกันเด้อที่ได้เหยียบเด้อนี่เด้อบาดสยักผู้เด้อนี่ กันไก่ผู้ใดเนี่ย อัน เป็นบรรยากาศบ้านๆครับพี่น้องชาวบ้านละแวกนี้ครับเขาจะออกมาหาอยู่หากินนะครับผม ก็พอได้กินได้ยากนะครับฤดูปลาน้ำแดงนะครับ ต่างคนต่างออกมาหาอยู่หากินกันนะครับเนาะ เอามันแห่ห้างตอนนี้ปะ แห่ที่ เอา มันถือเป็นช่วงเลยเนาะ สวดป๊าดเหียเราไหม คือบุดึกถือบุดึกแข้งนี่ดึกยอมจกกับพุ่นพี่น้อง เอา แห่นี่สิเป็นแห่ไอ้แห่ตัวอันนี้สิเป็นแห่ซุ้มไป น้องบัตร500 600บัตรละพันครับนี่ปลาใหญ่ รุ่นปลาบึกปลายังครับนี่ นะครับ เอารุ่นกันไปพี่น้อง
แหเพิ่นแหปลาใหญ่ดอก
แม่นเนาะครับแม่นเนาะครับประมาณแปด แห่เซียนครับเซียนเดินสายครับนี่ ครับ ใช่ล่ะ นี่ยังไงโอ้ขอนตัวนั้น มันอีเขีย เอาไปจวด อุ้ย เอา มันห้างเหรอครับเนาะป่าห้างแน่นละ โอเคครับชื่นชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปพาพี่น้องไปเบิ่งสะดุ้งก่อนครับผมนะครับสำหรับ ครับ ผมบาอาทิตย์อำนาจพาจากนะครับพี่น้องนะครับผมขอให้ เซียนเหียนะครับอยู่นี่เซียนสะดุ้งสุขุสุขคนนะครับแล้วก็ บรรดากองเชียร์สุขภาพแข็งแรงครับผมนะครับแล้วก็มันๆครับผมนะครับผู้อยู่หาอยู่หากินนะครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้อำลาปากรสวัสดีครับผม